ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพและขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปเพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาสู่ณสถานที่แห่งนี้ คือวัดเขาสนามชัย มาเพื่อทำความดีเพิ่มเติม ส่งเสริมพระพุทธศาสนา อบรมกายาของตนเอง ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไปนะอาตมาก็ จะได้หยิบยกน้อมนำ เอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้มาแสดงให้ท่าน สาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน นะ วันนี้อาตมาก็จะได้มาแสดงในเรื่อง รักษาศีลห้าแล้วได้อะไรคุณโยม นะคุณโยมวันรักษาศีลห้าแล้วได้อะไรบ้าง คนส่วนมากไม่รู้ว่าการรักษาศีลห้านั้นได้อะไรคุณโยม รู้แต่เพียงว่าถ้าหาก ถ้าหากว่ามีการ งดเว้นจากบาปห้าอย่างแล้วเนี่ย ก็คือถ้ารักษาศีลแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสทำบาปห้าอย่าง นะก็คือ ฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้ ลักทรัพย์ก็ไม่ได้ ประพฤติผิดในกามก็ไม่ได้พูดปดก็ไม่ได้ดื่มสุรามีอะไรก็ไม่ได้ก็โยม เนี่ยก็จะรู้แค่นี้ นะเพราะฉะนั้น คนส่วนมากจึงไม่รู้ว่าอานิสงส์ของศีลมีอะไรบ้างรักษาศีลแล้วได้อะไรบ้าง ฉะนั้นคนจึงไม่อยากรักษาศีลกันก็โยม เพราะฉะนั้นในเรื่องของศีลห้านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคนก็โยม การที่บุคคลคนใดคนหนึ่งจะรักษาศีลห้าได้เนี่ยจะต้องมี เขาเรียกว่ามีองค์ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นคุณและโทษของศีลก็โยม อาทิเช่นว่ามีองค์ปัญญาพิจารณาเห็นว่าผู้ที่เป็นบัณฑิตมีพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย ตำหนิติเตียนคนที่ทำบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง หรือมีองค์ปัญญาพิจารณาว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นชาติที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรทำบาป มีปัญญาพิจารณาว่าเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยในที่สุดชีวิตของเราก็จะต้องแก่ชราและตายไปในที่สุด มีองค์พิจารณา มีองค์ปัญญาพิจารณาว่า ตระกูลของเรา นะวงหรือวงศาคณาญาติของเราไม่เคยทำบาป ถ้าหากว่าเราทำบาปลงไปแล้วเนี่ยตระกูลของเราก็จะถึงความเสื่อมเสีย หรือมีปัญญาพิจารณาว่า ถ้าเราทำบาปทำผิดศีลลงไปแล้วเนี่ย ก็จะได้รับโทษ ในปัจจุบันคือได้รับโทษทางกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ยังจะต้องได้รับโทษทุกขภัยในอบายภูมิทั้งสี่ด้วย ก็คือจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลใดก็ตามมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษของการทำความชั่วทางกายทางวาจาและทางใจทางนี้แล้วเนี่ยบุคคลนั้นก็จะยินดีในการรักษาศีล ก็สามารถที่จะรักษาศีลได้คุณโยมอันนี้ก็เป็น เอ่อเหตุปัจจัยหนึ่งในในหลายๆเหตุปัจจัยที่จะทำให้บุคคลงดเว้นจาก บาปทางกายทางวาจาได้คุณโยม ฉะนั้น ในเรื่องของศีลนี่มีอานิสงส์มากคุณโยม พระพุทธเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของศีลคุณของศีลประโยชน์ของศีลนี่เยอะแยะมากมายเลย นะแล้วก็มีอานุภาพมากเช่น ศีลเป็นกำลังหาที่เปรียบไม่ได้ นะ ศีลเป็นอาวุธอย่างสูงสุด ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐ ศีลเป็นเกราะป้องกันภัย อย่างน่าอัศจรรย์ ศีลเป็นสะพานเป็นมหาอำนาจ ศีลเป็นเสบียงอันเลิศ ศีลเป็นเสบียงนำทางอันประเสริฐ ศีลเป็นกลิ่นหอมอันยอดเยี่ยม ศีลเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องลูบไล้อันประเสริฐศีลเป็นพาหนะ อันประเสริฐยิ่งนักนะแล้วก็ศีลเป็นสะพานเป็นมหาอำนาจด้วยคุณโยมเป็นต้นนะอันนี้ท่านแสดงพรรณนาคุณของศีลเอาไว้ ฉะนั้นเมื่อเมื่อบุคคลใดก็ตามมีการรักษาศีล นะรักษาศีลห้าเป็นต้นนะคุณโยมศีลห้ามีอะไรบ้างนะมีการงดเว้นจากอะไรบ้างหนูน้อย นะศีลห้ามีอะไรบ้างลูก หนึ่งงดเว้นจาก จากการฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดให้รีบตบโอ้อย่างนี้ไม่ใช่นะ อย่างนี้ผิดแล้วอันนี้เป็นคำของคนพาลนะไม่ได้ไม่ได้พอยุงมากัดหนูปั๊บทำยังไงเอ่ยหนูทำยังไง ยุงมากัดมดมากัดทำยังไง สัพเพสัตตาเปี้ยไม่ใช่นะต้องเขี่ยไป เขี่ยหรือเป่าก็ได้เบาๆหรือเอากระดาษทิชชู่นะกระดาษทิชชู่แตะปัดไปเบาๆเดี๋ยวถ้าเราเอามือไป เขี่ยเดี๋ยวก็ตายใช่ไหมคุณโยมแต่เราอาจจะไม่ได้มีเจตนาหรอกแต่มันก็ตายเพราะ ความแรงของของเราของมือเรา อย่างนั้นก็เขี่ยไปนะเอากระดาษทิชชู่เขี่ยไป เราก็ได้ชื่อได้เราก็ชื่อว่าได้ทำบุญแล้วข้อหนึ่ง ก็คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์คุณโยมก็เป็นคนมีศีลแล้วเออ ฉะนั้นนี่ ศีลห้าก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดปดโกหกหลอกลวงและห้าไม่ดื่มสุรา เมรัยเครื่องดองของเมาที่ทำใจให้เกิดความประมาท เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าศีลห้าแค่คุณโยมมีศีลห้าแค่นี้แหละคุณโยมโอ้โหเป็นกองทุนของชีวิตที่ประเสริฐที่สุดคุณโยมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการรักษาศีลได้แล้วเป็นยังไง ใจของเรามันก็จะไม่เดือดร้อน ที่เรียกว่าไม่มีอวิปปิสารคุณโยม ฉะนั้นเมื่อใจไม่เดือดร้อนแล้วก็เป็นปัจจัยแก่ปราโมทย์ก็คือปีติอ่อนๆแล้วก็ปราโมทย์ก็เป็นปัจจัยแก่ปีติปีติเป็นปัจจัยแก่ปัสสัทธิความสงบ ความสงบเป็นปัจจัยแก่ความสุขความสุขเป็นปัจจัยแก่ สมาธิความตั้งมั่นนะแล้วสมาธิความตั้งมั่นก็เป็นปัจจัยแก่ความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วก็เป็นปัจจัยแก่ความเบื่อหน่ายนะความเบื่อหน่ายก็เป็นปัจจัยแก่วิราคะนะคือการสำรอกกิเลสการสำรอกกิเลสก็เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นความหลุดพ้นก็เป็นไปแก่ ความเห็นในความหลุดพ้นนั้นแล้วก็ความเห็นความในความหลุดพ้นตามความเป็นจริงนั้นก็จะเป็นปัจจัยแก่ ความดับ ความดับเชื้อสนิทนะคุณโยมนะก็คือเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้คุณโยมอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีล เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ถ้าจะตั้งคำถามว่า รักษาศีลห้านี่เพื่อวัตถุประสงค์อะไรคุณโยม เนี่ยการรักษาศีลห้าเนี่ยมีวัตถุประสงค์อยู่หลักใหญ่ๆเลยหกประการคุณโยม นะประการที่หนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันชีวิตของเราในภพชาติปัจจุบันนี้ ไม่ให้พบกับความทุกข์ความเดือดร้อนและความเสื่อมเสียอันเนื่องมาจากการเบียดเบียนผู้อื่น ประการที่สองเพื่อเป็นการป้องกันชีวิตของเรา ในภพชาติต่อไป เพื่อไม่ให้พบกับความทุกข์ ความเดือดร้อนและความเสื่อมเสียอันเนื่องมาจากการเบียดเบียนผู้อื่น ประการที่สาม เพื่อ เพื่อความสุขและความดีงามในการดำเนินในการดำเนินชีวิตประการที่สี่ เพื่อความสงบร่มเย็น และความดีงามแก่คนในครอบครัวและสังคมประเทศชาติ และประการที่ห้า เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้ชีวิตของเราตกไปสู่อบายภูมิคุณโยม อันนี้สำคัญมากนะ ชาติต่อไปเนี่ยเราจะ ไปเกิดในอบายภูมิหรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยคุณโยมอยู่ที่ว่าในปัจจุบันนี้เราผิดศีลหรือว่าเรามีศีลเนี่ยถ้าเราผิดศีลนี่ก็มีโอกาสไปสู่อบายได้ง่ายคุณโยม เพราะฉะนั้นการรักษาศีลการสมาทานศีลนี่จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่คือกำเนิดของสัตว์นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉานด้วยประการที่หก เพื่อนำไปสู่คุณธรรม ขั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ได้แก่สมาธิปัญญาแล้วก็เพื่อเป็นไปแก่พระนิพพานด้วยคุณโยมอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการรักษาศีลห้าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า สังคมใดก็ตามคุณโยมที่มีสมาชิกในสังคมส่วนใหญ่รักษาศีลห้ากันคุณโยม ในสังคมนั้นก็จะดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขมีความสงบร่มเย็นมีความอบอุ่นนะเป็นสังคมที่น่าอยู่คุณโยมนะไม่เบียดเบียนกันไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่มีความเดือดร้อนนะก็จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันไม่เอารัดไม่เอาเปรียบกันมีความเห็นอกเห็นใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นต้นฉะนั้นมนุษย์ในสังคมนั้นก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่ถ้าหากว่าสังคมใดก็ตามคุณโยม มีมนุษย์ที่ทุศีลคุณโยม ก็ย่อมจะเกิดปัญหาความเดือดร้อนมากมายทีเดียว นะก็คือจะเกิดความวุ่นวายความเดือดร้อนแล้วก็ไม่อบอุ่นนะ เขาเรียกว่าไม่น่าอยู่ด้วยคุณโยมเหล่านี้เป็นต้น สมจริงดังที่บัณฑิตนักปราชญ์ท่านได้ประพันธ์คำกลอนเอาไว้ว่า สังคมไร้เมตตาไม่น่าอยู่ สังคมปากหอยปูไม่อบอุ่น สังคมปากเหยี่ยวกาแสนทารุณ สังคมเนรคุณวุ่นวายใจ สังคมเงินพระเจ้าเศร้ากำสุด สังคมยศเย่อหยิ่งยิ่งแย่ใหญ่ สังคมขัดแข้งขาพาบรรลัย สังคมไร้สัตย์ศีลสิ้นสังคม ถ้าคนในสังคมในโลกนี้ไร้ศีลคุณโยมไร้ธรรม นั่นก็นั่นก็แสดงว่าสิ้นสังคมของมนุษย์แล้ว ก็จะมีแต่สังคมคล้ายๆแบบเหมือนกับพระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเลย อยู่ร่วมกันเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานก็ยอมเพราะไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ นะแล้วบัณฑิตนักปราชญ์ท่านก็กล่าวต่อไปว่าเมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไม่มีนารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่อื่น คุณโยมก็จะเห็นตามสื่อต่างๆทุกวันนี้ใช่ไหม ทำสงครามกัน เข็นฆ่ากันคุณโยมเห็นไหมอันนั้นคือโทษของการไม่มีศีล นะไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะฆ่ากันตายไม่รู้เท่าไหร่ ปัญหาของเศรษฐกิจต่างๆที่มันตกต่ำปัญหาเกี่ยวกับ การฆ่ากัน พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่แม่ฆ่าพ่อ ลูกฆ่าแม่แม่ฆ่าลูกสามีฆ่าภรรยาภรรยาฆ่าสามี ตาฆ่าหลานหลานฆ่าตายาย พระฆ่าโยมโยมฆ่าพระนะเหล่านี้เป็นต้นตลอดจนการกระทำทุจริตต่างๆมีการจี้ปล้นข่มขืนกระทำอนาจารเป็นชู้แย่งคู่ครองของกันและกัน แล้วก็ปัญหา ของยาเสพติด ทั้งหลายที่กำลังระบาดไปทั่วประเทศในขณะนี้เพราะฉะนั้นปัญหาความเดือดร้อนวุ่นวายเหล่านี้เกิดขึ้นจากคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมกุโยมมันก็ทำให้กฎของธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็จะถูกธรรมชาติเล่นงานกุโยม นะเพราะคนไร้ศีลไร้ธรรมถ้าคนไร้ศีลไร้ธรรมมากเท่าไหร่นี้ปัญหาความชั่วร้ายความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆก็จะเกิดขึ้น นะกับคนในสถานที่นั้นเป็นนั้นมากทีเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโทษของการไม่มีศีลนะคุณโยมนะแต่ถ้าหากว่า <coughs> เราทุกคนรักษาศีลแล้วมีศีลเนี่ย ปัญหาความเดือดร้อนวุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้นปัญหาของเศรษฐกิจก็จะ ไม่ตกต่ำคุณโยมไม่ตกต่ำมากภัยของธรรมชาติก็ ไม่เล่นงานมนุษย์มากเท่าไหร่คุณโยมนะมันก็จะทำให้มนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถึงไม่สุขมากก็ตามเถอะแต่ก็บรรเทาความทุกข์ลงได้เยอะทีเดียวเพราะมนุษย์มีศีลมีธรรมคุณโยมเพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์คุณโยม แล้วก็มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาด้วย บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านบอกว่า <coughs> ก็ควรที่จะรักษาศีลห้ากันให้บริสุทธิ์บริบูรณ์คุณโยม นะคือชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วถ้าไม่ยอมรักษาศีลห้าเนี่ย นะ บัณฑิตทั้งหลายท่านบอกว่าเสียชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์คุณโยม โอ้คำนี้หนักไหมคุณโยม เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ท่านกล่าวเอาไว้นะว่าคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วไม่ยอมรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยบุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เสียชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทำไมถึงกล่าวอย่างนั้นคุณโยม คุณโยมว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ง่ายไหมคุณโยม ง่ายไหมไม่ง่ายนะยากมากเพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นคนนี่ยากมากคุณโยม ชาตินี้ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ถือว่าได้สิ่งที่เลิศแล้วคุณโยมได้สิ่งที่ยากแล้ว เป็นความโชคดีของชีวิตมากคุณโยม การเกิดมาเป็นมนุษย์ยากขนาดไหนคุณโยมพระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้หลายสูตรเช่นในสังยุติสังยุตตนิกายนิทานวรรค ในนักขสิกขาสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงอุปมาการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนกับฝุ่นที่อยู่บนปลายเล็บ อ่า ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งพระองค์นี่ทรงเอาพระนขา พระนขานี่เรียกว่าปลายเล็บ ช้อนไปที่แผ่นดินเนี่ยเอาฝุ่นขึ้นมาฝุ่นมันก็ติดอยู่ที่ปลายพระนขาของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสถามพระภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นที่เราตถาคตช้อนไว้ในปลายพระนขานี้กับฝุ่นที่มีอยู่ณพื้นปฐพีแผ่นดินใหญ่อย่างไหนจะมากกว่ากัน คุณโยมอุไรว่าอย่างไหนมากกว่ากัน ฝุ่นที่อยู่ในผืนดินมากกว่าสาธุส่วนฝุ่น ที่อยู่ในปลายเล็บเนี่ยนิดเดียว พระภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลอย่างนั้นแหละคุณโยม ว่าฝุ่นที่พระองค์ช้อนมาเนี่ยนิดเดียวพระเจ้าค่ะ ส่วนฝุ่นที่อยู่ณพื้นปฐพีนี่มีมากมายเหลือเกินไม่สามารถที่จะเทียบกันได้ นะไม่สามารถที่จะ ไปวัดไป นำมาเทียบเคียงกันได้เลยว่า ด้วย ส่วนแห่งเสี้ยวว่างั้นนะไม่ถามไม่สามารถที่จะเทียบกันได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่ตายไปแล้วจะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยมาก ส่วนสัตว์ที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานมีจำนวนมากมาย ให้คุณโยมลองพิจารณาดูในปัจจุบันนี้ก็ได้ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานคุณโยม คุณโยมว่าอย่างไหนมากกว่ากัน สัตว์เดรัจฉานมากกว่า มนุษย์ที่มีอยู่ในโลกนี้ประมาณ แปดพัน กว่าล้านคน เอาแค่สัตว์เดรัจฉานที่อยู่ที่บ้านคุณโยมอะ มีสักเท่าไหร่คุณโยมมด ยุงแมลงวันปลวกคุณโยมเคยสังเกตไหม มีเยอะไหมคุณโยม นั่นเป็นเครื่องเจริญพรนั่นเป็นเครื่องยืนยันให้เรารู้ว่า สัตว์ที่ตายไปแล้วไปแล้วเนี่ย ไปเกิดในอบายนี่มีมาก จริงอย่างที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้นั่นแหละคุณโยมเพราะฉะนั้นการที่สัตว์ทั้งหลายตายแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนี่ยหาได้ยาก มีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วคุณโยม เราจะต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของตนเอง เราจะต้องมองเห็นคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์คุณโยม ชีวิตของเราไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย แต่ยังจะต้องดำเนินไปอย่างนี้อีกนับชาติไม่ถ้วนตราบใดที่เรายังมีกิเลสมีตัณหาอยู่คุณโยม นะ หรือมีบางสูตรพระองค์ตรัสเอาไว้อุปมาเหมือนกับเต่าตาบอด เต่าตาบอดสองข้างเลย หนึ่งร้อยปี <coughs> ขออภัยหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วก็มีบุรุษคนหนึ่งโยน ห่วงลงไปในมหาสมุทร เต่าหนึ่งร้อยปีตาบอดเลยนะหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาการที่เต่าจะสอดคอเข้าไปในห่วงยางนั้น คุณโยมคิดว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะ เอออาจจะเป็นไปได้แต่ก็ต้องใช้เวลาที่ยาวนานมากแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ ยากยิ่งกว่านั้น โอ้เป็นไงคุณโยม ภูมิใจไหมปลื้มใจไหมที่เราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้คุณโยม รักษาความโชคดีนี้เอาไว้นะคุณโยม อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไป ฉะนั้นเมื่อเราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วคุณโยมเราก็ควรที่จะได้ จะรักษาศีลห้ากันให้บริสุทธิ์บริบูรณ์และเรายังได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยคุณโยม ศีลในพระศาสนานี้เป็นศีลที่ยิ่งใหญ่มากเป็นปัจจัยเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยคุณโยม เพราะฉะนั้น เราได้สิ่งที่ยากแล้วคือหนึ่งการได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ นะคุณโยมนะสอง ได้อะไรอีก ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านี่ทรงแสดงสิ่งที่ยากเอาไว้เจ็ดอย่างคุณโยมบางสูตรนะบางสูตรพระองค์แสดงไว้สี่อย่างสามอย่างสองอย่างก็มีเป็นต้น แต่อาตมาก็จะนำเอาสูตรนี้มามากล่าวให้คุณโยมได้ฟังก็เพื่อที่จะทำให้คุณโยมได้เห็นความยาก ความยากที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้หาได้ยากที่สุดในโลกหนึ่ง การได้เกิดมาเป็นมนุษย์หาได้ยาก สองการอุบัติเกิดขึ้นมาของพระพุทธเจ้าหาได้ยาก สามการถึงพร้อมด้วยขณะหาได้ยาก สี่พระสัทธรรมหาได้ยากอย่างยิ่ง ห้า ผู้ที่จะมีความเลื่อมใสศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย เลื่อมใสในเรื่องกรรมผลของกรรมก็หาได้ยากก็ยัง ยากมาก หกการได้บวชเป็นเพศบรรพชิตก็หาได้ยาก และสุดท้าย การฟังพระสัทธรรมหาได้ยากอย่างยิ่ง นี่คือสิ่งที่ยากเจ็ดประการคุณโยม ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนี่ได้ความยากหลายอย่างแล้ว กอดเอาไว้แน่นๆนะคุณโยม รักษาเอาไว้ดีจนตลอดชีวิต นะพยายามใช้เวลาของชีวิตทำคุณงามความดีให้มากคุณโยม โดยเฉพาะการรักษาศีลคุณโยม นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาศีลดีแล้วเนี่ย เราเราได้พบพระศาสนาด้วยแล้วก็มีการรักษาศีลด้วยนะคุณโยม ศีลนี่แหละมันจะเป็นรากฐานเป็นกองทุนของชีวิตที่ประเสริฐ ที่จะพาชีวิตของเราไปสู่ในภพภูมิที่ดี นั่นก็หมายความว่าศีลนี่แหละจะพาให้เราไปเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่านี้คุณโยม อ่าแล้วก็จะนำเราไปเกิดในเทวโลกแล้วก็จะเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานในอนาคตกาลด้วยคุณโยม เพราะฉะนั้นชีวิตของเรา ไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย ไม่ได้เกิดมาหนเดียวแล้วก็ตายหนเดียวไม่ใช่ แต่ชีวิตของเรายังจะต้องดำเนินคือเวียนว่ายตายเกิดไปอย่างนี้อีกเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าแก่แล้วแก่เล่าเจ็บแล้วเจ็บเล่าทุกข์แล้วทุกข์เล่าร้องไห้แล้วร้องไห้เล่าพลัดพรากแล้วพลัดพรากเล่าเป็นต้นขยม ชีวิตของเราก็จะเป็นไปอย่างนี้จนค้นหาเบื้องต้นของชีวิตไม่เจอเบื้องปลายของชีวิตก็หาไม่เจออีก นะเพราะอะไรอ่ะทำไมเราจะต้องเกิดอีกก็เพราะอาศัยอำนาจของกิเลสที่มีอยู่ในใจของเรานั่นแหละคุณโยมโลภะ ความยินดีความติดใจความต้องการ โมหะความไม่รู้ตามความเป็นจริงหรือความเห็นผิด นะเห็นผิดว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีบาปบุญคุณโทษไม่มีเป็นต้นเหล่านี้ นี่เขาเรียกว่าเป็นกิเลส เพราะฉะนั้นเมื่อมีกิเลสแล้วก็กิเลสนั่นแหละเป็นปัจจัยให้เกิดการทำกรรม ฉะนั้นเมื่อมีการทำกรรมดีทำกรรมชั่วลงไปแล้วก็กรรมนั้นก็ส่งเราไปไหน นะส่งผลให้เราได้รูปนามขันธ์ห้าชุดใหม่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานบ้าง นะชีวิตของเราก็จะเป็นไปอย่างนี้คุณโยมตราบใดที่เรายังไม่สามารถทำลายกิเลสให้หมดไปจากจิตใจ นะเพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการรักษาศีลนั้นจึง เป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตของเราประการหนึ่งคุณโยมมงคลก็คือความสุขอันสูงสุดเหตุแห่งความสุขอันสูงสุดเหตุแห่งความเจริญอันอันสูงสุดและเหตุที่จะทำให้เราได้สมบัติทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสมบัติภายนอกหรือสมบัติภายใน ไม่ว่าจะเป็นโลกิยะสมบัติหรือโลกุตระสมบัติก็ตามเราก็จะได้คุณโยม ได้จากการรักษาศีลเป็นต้นนี่แหละคุณโยมและศีลห้านั้นเมื่อบุคคลใดก็ตามรักษาแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอริยอริยทรัพย์ ภายในอันประเสริฐทีเดียวคุณโยม ประเสริฐกว่าทรัพย์ภายนอกคุณโยมใครมีเนี่ยบุคคลนั้นจะไม่ยากจน เพราะฉะนั้นทรัพย์ภายในนี่เป็นทรัพย์ประเสริฐกว่าทรัพย์ภายนอกมีเงินทองเป็นต้น โดยเฉพาะศีลเป็นต้นเนี่ยก็เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของแน่นอนไม่มีความโยกคลอนสั่นไหวไม่พินาศไปเพราะภัยต่างๆโจรลักเอาไปไม่ได้ พระราชาริบเอาไปไม่ได้ ไฟไหม้ไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้ก็อย่างเป็นต้น เมื่อตัวของเราตายไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถติดตามตัวตนของเราไปได้ด้วยซื้อความสุขได้ซื้อสุคติโลกสวรรค์ได้และซื้อมรรคผลนิพพานได้ด้วยคุณโยม นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าบุคคลใดก็ตามมีอริยทรัพย์นอกจากจะทำประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองแล้วเนี่ยก็ยังทำประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่คนในครอบครัวสังคมประเทศชาติด้วยคุณโยม นะประเทศชาติสังคมประเทศชาติก็จะมีความสุขไม่เดือดร้อนเพราะเรานะเพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการรักษาศีลห้านี้เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่คุณโยม ยิ่งใหญ่มากเลยเป็นการให้ทานอีกอย่างหนึ่งนะ นะแล้วก็เป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายรู้ว่าเป็นของเลิศมีมานานเป็นของเก่าไม่เคยกระจัดกระจายนะเป็นสิ่งที่ สมณพราหมณ์บัณฑิตทั้งหลายผู้เป็นวิญญูชนเนี่ยไม่รังเกียจเลยแล้วก็ยินดีในการถือเอาไปประพฤติปฏิบัติ จนตลอดชีวิตของบุคคลผู้ที่เป็นบัณฑิตขยม เพราะฉะนั้นในขณะที่คนใดคนหนึ่งเนี่ย รักษาศีลห้าขยม สัตว์ทั้งหลายก็ย่อมจะได้รับประโยชน์อันมหาศาลทันทีเลยเช่น เช่นอะไรขยม วันนี้เวลาหมดหมดซะแล้วคุณโยมเอาไว้โอกาสต่อไปนะ ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ จะได้รับประโยชน์อันมหาศาลอะไรบ้างคุณโยม แล้วอาตมาก็จะแสดงในเรื่องอานิสงส์ของศีลแต่ละข้อแต่ละข้อเช่นเราไม่ฆ่าสัตว์เราจะได้อะไรบ้างทั้งในปฏิสนธิกาลและในประวัติการหลังจากที่เราเกิดแล้วคุณโยมเป็นต้นนะก็จะมีโอกาสก็จะนำมาแสดงไปตามลำดับก็เพื่อที่จะทำให้ ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายได้มีความรู้มีความเข้าใจถึงอานิสงส์ของศีลแต่ละข้อแต่ละข้อว่ามีประโยชน์มีคุณมีค่าต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้าง และถ้าเราไม่รักษาศีลมันมีโทษต่อชีวิตของเราอย่างไรทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตเมื่อเราทั้งหลายแยกแยะว่าศีลมีคุณอันประเสริฐเช่นนี้ศีลมีโทษถ้าเราไม่รักษาศีลมีโทษอย่างนี้อย่างนี้แหละเราก็จะยินดีในการรักษาศีลจนตลอดชีวิตโยมและเราก็จะรักษาศีลด้วยความปลื้มใจเอิบอิ่มใจในชีวิตด้วยเราก็จะไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์โยมเพราะฉะนั้นให้เราท่านหลายรักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้นะคุณโยมนะรักษาไว้ให้ดีกอดไว้ให้แน่นพยายามทำบุญทำกุศลทำที่พึ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อนที่ชีวิตของเรามันจะลาลับตายไปจากโลกนี้คุณโยมนั่นเป็นความประเสริฐของชีวิตทีเดียวถ้าเราได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาแล้วก็ ก็จะเป็นปัจจัยให้เราได้พ้นจากการตายการเกิดด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็คงพอสมควรแก่เวลานะอาตมาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์อยู่ในพระบวรพุทธศาสนา และจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารและธรรมสารสมบัติมีจิตใจชุ่มชื่นเยือกเย็นอยู่ในรสแห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจ ผลท้ายสุดก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุต่อไปโยมถวายสังฆทานกันนะ โยมตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะฮะ โยมอุไรนำเลย